นานๆนะครับผมจะนำรถกระบะ 4 ประตู แล้วคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ยางเป็นยางปี 2023 นะครับยางนี่ดอกเหลือๆลึกๆเลยครับ โอ้โหทั้งยางกับแม็กนี่เหมาะ เหม็งกับตัวรถมากเลยลงตัวนะครับเป็นไงอะโดดคอสะพานมาแล้วครับไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เลี้ยวก็ไม่ดังครับท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตบิ๊กคาร์นะครับ 0804866598 นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับผู้จัดการบอยนะครับที่ทำเสื้อทีมมาให้นะครับท่านผู้ชมนะสวยๆเลยครับ เป็นไงนะครับสวยๆเลยครับอ่ะ เรามาดูรถที่ผมเอามานำเสนอดีกว่านะครับวันนี้นะครับผมนำ Toyota Revo นะครับ 2.4 E PRERUNNER นะครับปี 2018 4 ประตูมานำเสนอนะครับนานๆนะครับผมจะนำรถกระบะ 4 ประตู แล้วคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เราไปดูรายละเอียดคร่าวๆของรถคันนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชมนะด้านหน้านะครับท่านผู้ชมเห็นไหมจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์เลยตรงนี้นะครับแล้วก็นี่เห็นไหม ไฟตัดหมอกของเขานะครับ สวยๆดูมีมิติเลยครับเป็นลูกเป็นเพชรนะครับตรงนี้นะ เป็นประกายนะครับแล้วก็คิ้วนี่เป็นโครเมียมนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นสีดำๆนะครับท่านผู้ชมนะกระจังหน้าของเขานะครับโฉมนี้มาเห็นไหมสวยครับนะเป็น black gloss นะครับท่านผู้ชมนะ black gloss ตะแกรงนะครับรังผึ้งในกันชนมีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะทะเบียนนี้ครับทะเบียนนี้เจ้าของเดิมขอคืนนะครับเจ้าของเดิมขอคืนนะเราไปดูด้านข้างกันเลยด้านข้างอันนี้โหจัดทรงมาแล้วนะครับจัดทรงมาหล่อเลยครับด้วยล้อแม็ก TE 37ก้านยกนะครับก้านยกอันนี้เป็นขอบ18นะครับท่านผู้ชมนะจะมาด้วยขนาดยาง265 60 R18 นะครับท่านผู้ชมนะยางเป็นยางปี 2023 นะครับยางนี่ดอกเหลือๆลึกๆเลยครับ โอ้โหทั้งยางกับแม็กนี่เหมาะ เหม็งกับตัวรถมากเลยครับลงตัวนะครับเป็นไงอะแม็กนี่เป็นสีเทากันนะครับตัวรถเป็นสีเทากันนะครับโอ้โหแมทกันมากเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ Prerunner นะครับต้องมีบันไดข้างนะครับมีบันไดข้างให้ตรงนี้ รถกระบะเขาจะมีราวหลังคาให้นะครับ ตรงนี้บอกเลยนะตรงนี้นะ เรามาดูภายในรถดีกว่านะครับนะมือเปิดนะครับเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะยังไม่ใช่ keyless นะครับกุญแจยังไม่ใช่ keyless นะแผงประตูนะครับ สีดำกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ โครงสร้างของประตูนี่ก็เป็นเม็ดองเม็ดอาร์คนี่ก็ประตูเดิมนะครับบ่งบอกว่าเป็นประตูเดิมนะครับ มาดูโครงสร้างของตัวถังนะครับ นี่ เห็นไหมผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับเม็ดอาร์คนี่เห็นไหม ว่ามันเป็นรถสวยรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เอาง่ายว่าใครที่กำลังมองหากระบะ4ประตูเกียร์ออโต้อยู่นะครับ รีบเลยครับรีบเลยเพราะว่า นานๆนะครับนานๆที่ผมจะเอากระบะ เกียร์ออโต้มาขายนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนะตรงนี้ฮะ นี่ฮะ แผงประตูกิ๊บนะครับกิ๊บเลย โครงสร้างก็โอเคสวยนะครับนะสวยเป็นโอเมนอาร์คเดิมสนิทเลย นี่ไม่มีการตอกใหม่แน่นอนนะครับไม่มีการตอกใหม่แน่นอนตัวนี้ครับอ่ะตัวนี้ก็ ดิสเบรกก็เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับคู่หลังเป็นดำอยู่นะครับ เอกลักษณ์ของพวกรถกระบะเลยครับด้านหลังจะเป็นดำนะครับท่านผู้ชมนะ นี่อ่ะฮะ ล้อมงล้อแม็กสวยนะครับไม่มีรอยเบียดแน่นอนนะ มาดูด้านท้ายกันด้านท้ายนี่ก็นะฮะนะ ก็จะมาพร้อมโลโก้ต่างๆโตโยต้านะครับ Hilux ตัว E ตัวนี้เป็น 2.4 E PRERUNNER นะฮะตรงนี้แล้วก็โลโก้รีโวนะฮะตรงนี้กล้องมองหลังมาให้เห็นไหม คิ้วนะครับคิ้วโครเมียมคาดฝาท้ายมาให้ไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้มาให้นะครับฮะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้จะไม่มี park sensor นะครับจะมีกล้องมองหลังมาให้นะ เปิดนะครับเปิดท้ายเลยนี่ครับด้านท้ายก็จะให้ดูนะครับ แผงตั้งท้ายว่าเม็ดอาร์คตรงนี้ครับเดิมๆนะครับเห็นไหมไม่มีการขันนะครับไม่มีการเม็ดอาร์คใหม่นะครับนี่นะไม่มีการโดนชนท้ายแน่นอนนะครับนี่นะ ฝาด้านตรงด้านท้ายก็สวยนะครับฮะสวยงามเลยตรงนี้ฮะ ดูด้านซ้ายกันต่อนะครับ ด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับผมก็จะให้ดูหลักๆเลยให้ดูล้อนะครับให้ดูล้อว่ามันล้อไม่เบียดแน่นอนนะครับ Made in Japan นะครับเป็นแม็กแท้แน่นอนนะครับทุกผู้ชมนะคัสซีสวยนะครับตรงนี้ คัสซีสวย นะผมเปิดแผงประตูมาก็เหมือนเดิมให้ดูแผงประตูไม่มีรอยขีดข่วนนะครับสวย รถมันไม่ช้ำรถมันไม่โทรมนะครับตรงนี้ ดูโครงสร้างกันเลยนะฮะโครงสร้างก็นี่ครับเดิมสวย นะครับ แผงประตูสวยนะครับประตูเดิมนะครับประตูเดิมไม่มีการเปลี่ยนประตูใหม่แน่นอนนะครับไม่มีการเปลี่ยนประตูใหม่แน่นอน นี่ครับ สวยๆ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนแล้วเดี๋ยวนี้ฝากท่านผู้ชมนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะตรงนี้นะผมพาท่านผู้ชมนะครับ ดูรอบคันแล้วนะครับ ดูโครงสร้างของรถคันนี้แล้ว ประตูนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปดูนะครับ เปิดฝาโปรงหน้าดูนะครับ ว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุไหมรถจุดสังเกตดูอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่า ครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเปิดฝาโปรงหน้าแล้วนะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมสังเกตเลย อันดับแรกครับ คือหัวน็อตนะครับ หัวน็อตนี่ฮะ แล้วก็เม็ดอาร์คตรงฝาโปรงนี่เห็นไหม แล้วก็ตัวปั๊มนะครับโตโยต้าเห็นไหมว่ามันเป็นฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมสังเกตง่ายๆ แล้วก็ดูพวกคานรับไฟใหญ่หน้าต่างๆนี่ฮะเป็นคานเดิมแน่นอนนะครับนี่ไหม R L นะครับ เป็นเหมือนกับ Fortuner เลยเอาง่ายๆการดูรถเหมือนดู รถ Fortuner เลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับแผ่นเพจก็อยู่ตรงนี้นะครับแผ่นเพจเดิมนะครับ หัวนน็อตนี่เดิมไม่มีการขันนะครับอะไหล่ก็เป็นอะไหล่เดิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฮะ และอีกจุดหนึ่งท่อแคทนะครับนี่ฮะท่อแคทก็ยังอยู่นะครับตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่มีการตัดนะฮะตรงนี้ฮะ บอกเลยว่ารถคันนี้สวยนะครับรถคันนี้นะครับขับเป็นเครื่อง 2.4 นะครับ หรือว่า 2,400 ซีซีนั่นเองนะครับ มาด้วยแรงม้านะครับ 150 แรงม้านะครับท่านผู้ชมคันนี้ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมมาดูภายในห้องเครื่องแล้วว่ารถมันสวยจริงนะครับรถมันเดิมจริงนะครับรถมันไม่ได้มีการปรับแต่งแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่า เข้าไปแล้วมันจะมี option อะไรบ้าง เข้ามาแล้วจะรู้สึกอย่างไรไปดูกันเลย ครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดเข้ามาเห็นภายในห้องโดยสารของ Revo คันนี้นะครับผมบอกแล้วภายในของเขาจะเป็นโทนสีดำนะครับ โทนสีดำเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ เดินด้วยด้ายขาวนะครับ ทำให้ดูมีเสน่ห์ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะเบาะผ้าเนี่ยแน่นๆเลยแน่นๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ ยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้า มันจะเป็นเบาะรางสไลด์อยู่นะครับ อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฮะขึ้นมาดูในรถนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ท่านผู้ชมฟังเสียงก่อน ว่ารถมันเดิมจริงไหมนะครับ ตรงนี้ นี่ครับเป็นเสียงเดิมๆนะครับของเครื่อง 2004 นะครับท่านผู้ชมนะเรามาดู option กันเลยนะครับพวงมาลัยของเขานะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับพวงมาลัย3ก้านตรงนี้เลยฮะตรงพวงมาลัยก็จะมี SRS Airbag มาให้นะครับ แล้วก็มี multifunction มาให้นะครับ ตัวนี้สามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วมาดูก้านปัดน้ำฝนนะครับเป็น manual อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ auto นะครับ แต่ก้านไฟใหญ่หน้านี่จะเป็น auto แล้วนะครับ จะเป็น auto แล้วท่านผู้ชมนะเรามาดูนี่กันเลยครับ ตรงนี้ หน้าจอของเขานะ พวกเรือนไมล์ต่างๆ จะเป็นอนาล็อกอยู่นะครับท่านผู้ชมนะรถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2018 ใช้งานไปแล้วนะ100,000นะครับ 8,130 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมอันนี้คันนี้เป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับไมล์แท้แน่นอน แล้วถัดมานะครับ ถัดมาก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นจะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ หน้าจอทัชสกรีน แล้วก็สามารถรองรับ FM AM ได้ CD ได้ DVD ได้นะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมนะ และอีกอย่างหนึงสามารถ รองรับApple CarPlay ได้นะครับ แล้วก็ Android CarPlay ได้นะครับ ตรงนี้อ่ะฮะ แล้วก็นี่ครับช่องแอร์ด้านบนนี่จะออกแบบมาได้มีมิติมากนะครับ ตรงนี้นะสามารถปรับได้ครับ ให้ทิศทางแอร์ไปทางไหนก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ แต่ระบบแอร์ของเขายังเป็น Underlock อยู่นะครับนะยังเป็น Underlock อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอานี้ เพิ่มความแรงของพัดลมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโหมดที่ว่าจะให้แอร์ลงตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มน้ำยาแอร์นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่เราเห็นอยู่ก็มีพวกพนักเท้าแขนนะครับ ช่องเก็บของต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ ที่วางแก้วตรงแผงประตูนะครับ ที่วางแก้วตรงคอนโซลนะครับ ตรงนี้ มันเหมือนกับ Fortuner เลย ที่วางแก้วตรงคอนโซลตรงเกียร์นะครับ เห็นไหมนี่ แล้วก็ระบบเกียร์นี่ฮะตรงหัวเกียร์เนี่ยก็จะตรงคันเกียร์เนี่ยก็จะมีคิ้วโครเมียมมาเพิ่มดูให้ดูมิติมีมิติขึ้นมานะครับ ตรงนี้ หัวเกียร์ก็เป็นคล้ายๆสีเทานะครับนะดูมิติดูสวยหรูขึ้นมานะครับ ตรงนี้ แล้วพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็มีช่องเสียบ power outlet ให้ 2 ช่องนะครับ นี่2ช่องเลยฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB AUX นะครับ มีมาให้อีกตรงนี้นะครับ ชมนะตรงนี้ แล้วก็ดูโดยรวมๆนะครับผ้าหลังคานี่ รถปี 2018 ใหม่กริบนะครับใหม่กริบเลย ตรงนี้ก็ ในม่านบังแดดก็จะมีพวกกระจกนะครับ มีกระจกให้ตรงนี้นะฮะแต่ฝั่งคนขับไม่มีนะครับ ไฟอ่านแผนที่ต่างๆ ติดครบทุกดวงนะครับ กล้องเก็บแว่นนี่ขาไม่หักนะครับ เป็นกล้องเดิมๆเลยตรงนี้ โอเคเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มาพิเศษกว่านั้นตรงนี้มันเป็นตัว E นะครับ มันก็จะมีโหมดเหมือนกับของ Fortuner เลยมีโหมด Eco นะครับ โหมด Sport นะครับ ตรงนี้นะมีโหมดประหยัดพลังงาน แล้วก็มีโหมดสปอร์ตต่างๆ มีครบเลยนะครับท่านผู้ชม ครบครันเลยนะ ไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่ใครที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้อยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปนั่งดูห้องโดยสารแถวที่ 2 ดีกว่านะครับ ว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะ ตรงนี้ เปิดมาแล้วนะครับ ภายในห้องโดยสารแถวที่ 2 นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ถึงเขาจะเป็นกระบะ 4 ประตูที่มีแอร์แค่ตอนเดียวนะครับ แต่ผมมองว่านะกำลังแอร์หรือว่ากำลังความเย็นของพัดลมแอร์นะครับ ส่งความเย็นมาถึงด้านหลังแน่นอนนะครับ คนนั่งหลังนี่ไม่ร้อนนะครับท่านผู้ชมไม่ร้อนแน่นอนนะครับ ตรงนี้ แล้วด้านหลังก็มีอะไรมาฮะมีมือจับนี่หรือว่ามือลิงนะครับตรงนี้ ตรงนี้มีมาให้นะครับ มีพนักพับแขนนะครับพร้อมที่วางแก้วมีมาให้ตรงนี้นะครับ ช่องเก็บเอกสารต่างๆหลังเบาะมีมาให้ ที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้นะครับที่แขวนของนะครับต่างๆมีมาให้โอเคเลยนะครับเอาง่ายว่าเป็นกระบะ เกียร์ออโต้ที่ ใครหลายๆคนกำลังมองหาอยู่นะครับบอกเลยว่าแนะนำเป็นคันนี้เลยอะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับเอารถคันนี้ขึ้นลิฟต์นะครับขึ้นหอยดูช่วงล่างเลยเฮ้ยช่วงล่างรถปี18เนี่ยมันจะดีไหม ช่วงล่างมันจะเป็นอย่างไรก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปโดดคอสะพานเราไปดูช่วงล่างก่อนไปครับท่านผู้ชมนะครับก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะมาดูช่วงล่างก่อนนะครับว่าช่วงล่างของ Toyota Revo 4 ประตูคันนี้เป็นอย่างไรนะครับมาดูกันเลยครับช่วงล่างของรถกระบะนะครับบอกเลยว่ามันจะแตกต่างกว่าช่วงล่างของพวก PPV นะครับตัวนี้มันจะเป็น โช้คนะครับกระบอกโช้คนะครับแล้วก็แหนบนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น PPV จะเป็นโช้คกับสปริงแต่นี้เป็นโช้คกับแหนบนะครับสังเกตกันง่ายๆนะครับแล้วด้านหลังนี่ก็จะมีเห็นนะเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายตัวนี้จะมีเฟืองท้ายอันนี้เป็นตัวขับหลังแน่นอนนะครับขับหลังนะครับตรงนี้ฮะบอกเลยว่าโช้คนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับแหนบก็เป็นแหนบเดิมนะครับไม่มีการดัดแหนบแน่นอนนะครับทรงเดิมนะครับท่านผู้ชมนะมาดูช่วงล่างด้านหน้ากันครับท่านผู้ชมนะ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูพวกบูชปีกนกต่างๆนะครับว่ามันไม่ฉีกไม่ขาดนะครับมันยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ยางหุ้มแหลกต่างๆครับเพลาครับตรงนี้นี่เขาเรียกลูกหมากปลายแหลกนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดตัวนี้ก็เป็นลูกหมากกันโคลงหน้านะครับยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดนะครับซ้ายขวาเนี่ยพร้อมใช้งานเลยไม่ฉีกไม่ขาดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ สปริงก็ไม่ล้านะครับโช้คก็เป็นโช้คเดิมนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะตรงนี้ ท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive ดีกว่านะครับว่าช่วงล่างของรถกระบะคันนี้มันจะดีเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่าป่ะครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับดู ช่วงล่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไป test drive เลยนะครับว่าช่วงล่างคันนี้มันจะดีเหมือนที่ผมพูดไหมไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะให้ดูจากอัตราเร่งก่อนนะครับ แล้วก็การโดดคอสะพานของผมนะครับ ตอนนี้ครับผมปล่อยมือนะครับผมโดดลงคอสะพานมาเนี่ยฮะ บอกเลยว่า ศูนย์ดีนะครับช่วงล่างดีโดดคอสะพานมาแล้วครับไม่ดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เลี้ยวก็ไม่ดังครับท่านผู้ชม ตรงนี้ระบบเกียร์ออโต้นี่ก็เปลี่ยนปกตินะครับไม่กระตุกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ง่ายๆนะคันนี้เดี๋ยวโดดคอสะพานให้อีกรอบนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ดูอัตราเร่งนะครับตรงนี้ นี่ครับโดดคอสะพานนะครับ นี่ครับ บอกเลยว่าช่วงล่างดีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะช่วงล่างดีแน่นอนอ่ะใครไม่เชื่อนะครับใครไม่เชื่อนะครับกดเบอร์ผมเลยครับ 0804866598 โทรมาเลยว่าอยากจะขอ test drive รถคันนี้นะครับผมยินดีบริการถึงที่แน่นอนนะครับอ่ะก็จบคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันอีกครั้งนะครับว่าวันนี้ผมจะเอา Toyota Revo นะครับตัว 2.4G PRERUNNER นะครับปี 2018 คันนี้มาขายในราคาเท่าไหร่แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างป่ะไปฟังราคากันอีกรอบ ครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive มาแล้วนะครับพาท่านผู้ชมดูรถทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมเอา Toyota Revo นะครับ 2.4 E PRERUNNER นะครับปี 2018 4 ประตูคันนี้มาขายเท่าไหร่บอกเลยว่าวันนี้ผมมาขายในราคา 529,000 บาทนะครับย้ำว่า 529,000 บาทใครที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้อยู่แนะนำเป็นคันนี้นะครับท่านผู้ชมนะคิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตบิคา 0804866598 ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com